ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับผมเข้าสู่นะครับ Dota ทู League of the Truth ซีซั่นที่ สอง ครับ smoke กันมามาวิสครับยังไงปักออฟเซิร์ฟไปเห็น สอง โอ้แล้วได้ตัวของวาเรน ถ้าได้วาเรนคือจบ ถ้าได้วาเรนคือจบแล้วคาตาลิซึมไปบึ้มมาเรียบร้อยครับ ได้ตัวสำคัญมาแล้วหกสามพี่แต่เขามี buyback นะแล้ว buyback กลับมาทางฝั่ง บี เอ็น บี เสียตัวของแบล็กคิงมาไปแล้ว แล้วเวฟฟอร์มขึ้นไปอ n นทิสไตร์เอชเอสตายครับลากูน่าเบดปิดท้ายมา แล้วมา โอ้โหแบ็คคิงมาเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้คาตาลิซึมสวดไปอีกศพนะฮะได้มาสองศพมารอบนี้ แม่เจ้าแล้วมาก็รีบักซัดเข้าหน้าทางฝั่งไทเกโรทำอะไรไม่ได้ พี แอล นี่ล่างปลอมนี่มีก็เหมือนไม่มีตอนนี้บางเฉียบเพียงหนึ่งมิลลิเมตร โดยเฉพาะสไปค์ฟรแมนกับอิมเพลคือตอบโจทย์มากแล้วมาเจอเป็นไลออนครับผม เปิดเรสเข้าไปแล้วยังไงครับเก็บคิวแล้วแดกได้ไหมได้ครับผม แปดสิบวิแต่ไม่มี buyback แล้วมูซันครับฟอสตาฟสองอันนะซื้อเวลามาแต่ว่าขนมปังครับ ติดแม้จากทางฝั่งไลซิลเลอร์ และติดพิซซ่าด้วยส่วนบีบี้ตายอยู่ที่กลางไฟหนึ่งร้อยวิแต่ไม่มี buyback แล้วยังไง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเขาจะไฟฟอสตาฟอาซันเดอร์ทันหรือเปล่าเพนจะซันเดอร์เพนจะซันเดอร์ซันเดอร์ไม่ออกครับหนึ่งร้อยวิเสียเมตามอร์โฟซิสไปด้วยครับ เยี่ยมมากเลยเบสซอรี่มาที่แนวหลังพยายามจะปิดคิว ตัวของคิวเลแต่ว่ากดกันเอาไว้เอาห้าวิสุดท้ายซื้อเวลากันหน่อยครับคุณผู้ชม ยังไงจะได้หรือเปล่าได้ไลออนไปแต่สุดท้ายครับของตีแค่ทีเดียวครับเท่านั้นแหละครับบ้านแตกผมจบแล้วเกมนี้ กังฟูกาแล็กติคอสครับ เป็นฝ่ายชนะไปฮะมีการเปิดสแกนจากเรเดียสด้วยนะครับเหมือนจะเป็นด้านบนครับผมทางฝั่งของอินโวเกอร์ครับกับลูซิฟายยืนอยู่ข้างกันตรงนี้ แล้วบิงไปคออินโวเกอร์ก่อนไอ้ตันวินออฟไปนะสตันโดนสองแล้วไอ้ต้องเอ็นเซนใส่ทางออน ร่างฟอร์มของนากาครับโอ้โหสาดน้ำกันยับมาจังหวะนี้นึกว่างานสงกรานต์ครับแต่ว่าไม่ใช่ครับแล้วซอสเลนซื้อเวลากลายเป็นว่าตัวของทีฮีไม่มี ultimate แล้วในตอนนี้ แล้วไวเปอร์ติดตัวของโคฟีด้วยครับแล้วเปิดคอไปยังไงต่อบอกแล้วครับว่ามันไม่สามารถลบล้างได้แล้วก็สุดท้ายครับกลายเป็นว่าแตกไปสามครับแล้วทีฮีกำลังจะแตกกลายเป็นศพที่สี่จากทางฝั่งรัชแมนได้เป็นวิกเกนซิกครับ กลายเป็นว่าเข้าโรทันอาจจะพลิกไปได้เกียร์ไปโอ้บาลิง โอ้ยังอยู่ในโรชาและไข่แตกไหมยังไงไข่แตกไข่ครับสตันไม่ถึงนะตรงอยู่มานาสามแล้วจะพีเอิร์ธมาแล้วเจอขยมครับผมเรียบร้อยครับมานาของมาดูซ่าหมดนะ แตกกันหมดเลยสี่ศพแล้วเจอแล้วฮะ เรียบร้อยฮะเห็นเลยแฉกการระบิงคอใส่เข้าไปฮะที่เลนกลางเป็นตัวของอัลบาดอนครับอัลบาดอนเปิดตัวอันติเมตนะแก้ทางกันไปก่อนนะเลือดนี่คือกลับมาเต็มหลอดอย่างรวดเร็ว แล้วเจอสตันสองไปสวยงามครับ แต่ว่าลูน่าก็เปิดอันตีสวนนะตั้งไข่เอาไว้ยังไงช่วยกันตีไข่แตกภายในเวลาเสี้ยววิเท่านั้นละลายพีไฟแตกครับผม แวนการ์ดแล้วด้วยแล้วพยายามจะ hook shot เข้ามาด้านในแต่ว่ายังไงฮะดูจังหวะซูชิแล้ว hook ติดเพื่อนครับเจอแอคคอสวนเข้ามาโครนอสโดนแน่สองคนนะสองตัวคอจากทางฝั่งทีมแมทรอดแล้วแอคพยายามจะยื้อเวลาให้นะเปิด sprint ไปเรียบร้อยกันไปฝ่ายที่ตายเองครับทางฝั่งของตัวคลอกเวิร์กนะครับเป็นทางฝั่งของตัววิสนะที่ได้วาเวนไปแล้วพอต้ามาเก็บมาวิสต่อ แล้วโคฟีติดตัวของลีน่าครับมีแบล็กคิงบาร์แล้วยังไงไม่ใช่ปัญหาแอโร่คอนเน็กมาโดนทางฝั่งของตัว ดับเบิลยู เอ็ม เอ็น ด้วยครับการ regen เขาห้าสิบเก้าอ่ะเขาไม่สนใจฮะ พยายาม พี เอส เนี่ยโดนแค่สอง skill น่าจะตายแล้วฮะแล้วพยายามจะ Sharpshooter ใส่ตรงนี้แต่ bye bye สองทีวันเดส Sharpshooter ไม่เข้าเลยเว้ย damage เวทมนต์ตายไหมสุดท้าย แลกกันกับสองศพล็อกขาปิดท้ายเรียบร้อยโคตรสวยครับ
อุ้ยโอ้โหแล้วเรียบร้อยโดนเปิดมาตรงเนินครับ บี เค บี ใช้ไปแล้ว ที บี แล้วพยายามยัด damage อยู่แต่ว่ายัด damage ใส่นิกที่มุดดินอยู่ครับเหมือน damage ไม่พอและไงขาดอีกนิดนึงโอ้โหได้ครับแต่ว่าเจ็บไปเยอะอยู่แล้วโอ้โหซันเดอร์ออกมากับร่างปลอมอาร์โกเดนพยายามยืนยิงสู้อยู่ครับมีคน save ไหมมีคน save ไหมเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเรียบร้อยครับผมทีบีโดน buyback ไม่ไหวแล้วครับแดสเซนโดนโซนออกครับโดนสกาดี้ตีรัวๆไม่ไหวครับเกมนี้ โอ้โห น่าจะ จี จี ครับบ้านน่าจะแตกนี่เกม well played มาจากวาเลนครับแล้วก็จบไปครับเกมแรกรอบชิงครับของ League of the Truth ซีซั่นสองนะครับระหว่าง Royal Five กับ Patriot ครับเออ ออกมาก่อนหนึ่งจังหวะแล้วโลตัสโซฟอย่างไวครับโอ้โหแล้วข้างหลังโดนจับโอ้โหมีวอร์ดอยู่ครับเห็นพิชาแต่ว่าไม่ตายครับกินโตกแล้วเรียบร้อยตายเองเฉยเลยครับช็อตนี้ damage เยอะจะจัดเรียบร้อยแล้วอ้อนก็ไปหนึ่งตัวรอบนี้ไม่มีไดมั่วครับแต่ว่าทิมเบอร์ซอเข้าไปแล้วครับแบบลึกสุดใจไม่สนใจอะไรทั้งนั้นตัวเองถึกมากมังกรดำก็ไม่เอาไม่อยู่ Refresher มาแต่ บี เค บี ไม่ทันเรียบร้อยครับผมไม่ปิดตายเข้าไปโดน buyback เกมใกล้จะจบเลยหรือเปล่าอปรอนบอกสบายๆครับแล้ว damage ได้ทั้งวันแล้วมังกรดำที่ว่าถึกก็ไม่ไหวครับมาเจอทิมเบอร์ซอแล้วก็น่าจะ จี จี เลยหรือเปล่า แล้วโอ้โหเรียบร้อยปืนไฟเข้ามาแล้วซันเดอร์อย่างไวเลยครับยูมาสเตอร์โดนอย่างโอ้โหแล้วไพบอลสปีดไม่ออกเรียบร้อยผมต้อง buyback มาแล้วช็อตนี้ถ้าอยากสู้ buyback มาแล้วครับยูมาสเตอร์แล้วโอ้โห team fight เปิดไปแล้วยังไงเอ่ยต้องรีบเข้าแล้วครับมาไพบอลสปีดอยู่กลางวงแล้วโดนแอโร่กลางหัวโอราเคิลโอ้โหยืน position ไม่ดีเท่าไหร่ครับโดนงัดอยู่แล้วโอ้โหดีเคเดินไม่ออกโดน stun เข้าไปอีกแล้วทีบียิงอยู่ทีบียิงอยู่เรียบร้อยผมดีเคตายดีเคโดน buyback จุดจบของเกมนี้หรือเปล่า ไม่อยากมีเพย์เสี่ยงอันตรายแล้วยังไงจะตีบ้านแตกอย่างนี้เลยเหรอตีบ้านแตกอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับแล้วก็น่าจะ จี จี ครับไม่น่าเดฟได้แล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผม แชมเปี้ยนครับ ของ League of the Truth ซีซั่นสองเป็น Royal Five ครับชนะไป สองศูนย์ อย่างสวยงามครับผมไม่มีการ จี จี อะไรทั้งนั้น